This house is used as one of the I'm going to take you to the to the อ่าทานะเทพทองนุ่มอ่า six five s l a s one number twenty two ใครคะใครเอ่ยใครคะอ่าผู้ที่โชคดีคนที่หนึ่งนะคะคือธนเทพทองนุ่มนะคะตอบคำถามของเราคำถามแรกธนเทพ where are you ธนเทพธนเทพ where are you? ธนเทพ <ปะ S 1> อยู่ไหนลูก <ปะ S 1> ธนเทพอยู่ไหนคะไหนอะโอเคคำถามที่หนึ่งนะคะเอ่อ <ปะ S 1> uh, present simple tense นะคะมีลักษณะประโยคเป็นยังไงบ้างอ่าเรามาทบทวนด้วยกันนะคะทุกคนก็ฟังนะใครไม่ได้ตอบก็ไม่ต้องเสียใจนะคะเดี๋ยวคุณจะคถามคำตอบเนี่ย ไปเล่นเกมต่อไปนะคะเรามาเป็นสตรมมันก่อนถัดจากนั้นครูจะพาไปเล่นเกมเสร็จแล้วก็จะตกท้ายด้วยทำเวิร์กชีตโอเคอายโอเคอ่ะธนเทพตอบคำถามคุณน่อยธนเทพอ่ะธนเทพคำถามที่หนึ่งคือรูปแบบประโยคของ p r e s e n t simple t e n s e เป็นอย่างไรคะ ประธาน,าน,นากรรรานิริยากรรมใช่ไหมครับประธานกิริยากรรมใช่ไหมเพื่อนๆใช่ไหมใช่ไหมครับประธานกิริยากรรมใช่ประโยคก,ก็ใช่นะคะแต่ถ้าเกิดเป็น present ประโยค present simple tense ละคะประธานตามด้วย verb ช่องที่เท่าไหร่เติมอะไรฮะมีใครช่วยเพื่อนตอบไหมคะประธานตามด้วย verb ที่เติมเติมอะไรนะที่กูพูดเมื่อกี้ <Okay. S 1> เติม S หรือ E E S โอเคโอซัมเวลี o กูนะพอมาหั t อ <Wow. S 2> oh, ีสต์ลักกี้แม c นัท a n ลนัทเชลค่ะ Natil ลโอ้น what about your breakfast what about your breakfast My breakfast is omelet. My big breakfast is omelet. Awesome. Very good. I make one One more. How how was the weather yesterday? Ah, how was the weather yesterday? Answer is is weather yeah. yesterday is what?